สวัสดีครับ วันนี้เรามีเสื้อสวยๆมาให้บริการแล้วนะครับ กับกระเป๋าครับลายใหม่ๆครับมาให้บริการแล้วนะครับ รักน้องปีใหม่อุดหนุนน้องปีใหม่ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังปีใหม่นะคะ วันนี้ เรามาดูอาการของปีใหม่กัน เป็นเงาเงาซึมซึมไม่กินหญ้า ไม่ล่าเริงเหมือนทุกวัน ทุกวันถ้าโดนน้ำอย่างนี้ดีดแล้ว แต่วันนี้ ไม่ดีด ไม่รู้เป็นอะไร ไม่ล่าเริงเหมือนแต่ทุกวันเลย เหงา สงสัยจะกินอ้อยเยอะเกินไปหรือเปล่า แดดร้อน มีแต่อาหารร้อนๆทั้งนั้นเลย จะเป็นอ้อยหรือว่าสับปะรด หญ้าอ่อน ทำให้ ปีใหม่ของเรา ถ่ายไม่ไม่ดี ซึมเลย จากสาวขาเลาะเป็นสาวขาเหงาเลยมือนี้ เนี่ยหญ้าโยนไว้ให้ ต้องขออภัยด้วยนะคะที่มันมืดๆแกล้งๆ สับปะรดโยนไว้ให้สองหัว กินแล้วก็ยืนซึม นิ่งเลยวันนี้ ตาก็จะหลับแล้ว อาการน่าเป็นห่วงนะเนี่ย ปีใหม่ ไม่เคยเป็นนะคะ เพิ่งจะเป็นวันนี้ ยืนเหงาเลย เมื่อเช้ามีไอด้วย เป็นไรหนูน้อย เป็นหยังล่ะ สาว โอ้ย มาออเสาะแม่ โอ้ย หลับเป็นหยัง เหงา ซึม ฮึ ตาแม่ สิรับแหน่บ่รับแหน่เบิ่ง ง่วงก็นอน ไปนอนไป ต้องเฝ้าดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ ต้องดูอาการก่อน ว่าจะเป็นยังไง ไม่เคยเหงาอย่างนี้เลย ง่วงนอนก็นอนเลย ปกติกินหญ้าจะเดินกินนะคะ แต่วันนี้ยืน ยืนกินอยู่กับที่ ทุกวันนี้ถ้าได้ลำหญ้านะจะเดินอ้อมเลยค่ะ นี้อาการน่าเป็นห่วง อืม ซึม แรงดึงหญ้าก็จะไม่มีแล้ว สงสัยจะร้อนในแน่ๆเลย กินอ้อยเยอะเกิน ทั้งกินทั้งอยากนอน นิ่ง <laughs> วันนี้เป็นเด็กดี นิสัยดีไม่ดื้อไม่ ล่าเริงเลย เฮ็ดให้อาการน่าเป็นห่วงแท้น้อปีใหม่ อย่าเป็นหยังเด้ออีหล่า เพราะว่าปีใหม่เขาเคยเป็นตั้งแต่เล็กๆตอนยังไม่แยกจากแม่นะคะ เขากินต้นกล้วยกับแม่ แล้วขี้ไม่ออก ท้องอืดอยู่สามสี่วัน จากนั้นมาก็ไม่กินต้นกล้วยอีกเลย เพิ่งจะมา วันนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่วันนี้ไม่ได้ขี้ไม่ออกนะคะ วันนี้ ขี้เหลว เขาเอิ่นขี้สุ บ้านนอกเฮา วันนี้ต้องเฝ้าระวังแล้ว ต้องดูจับตาดู อาการอย่างนี้จะนอนไหม สงสัย ลุ้นๆว่าจะนอนหรือไม่นอน รอดูกินหญ้าเสร็จ เมื่อเช้านี้ขี้ไหลเลย แต่ตอนตายๆมาขี้เป็นก้อน แต่ว่า ก้อนเล็กๆ ไม่เหมือนเดิม ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่พูดไม่สุภาพ อืม ยืนเล่นอยู่บัดนี้ เล่นหญ้า เลย ขายืนกินหญ้าไหม ขาหลังไหม ก็คือยืนสบายใจดีแท้ อืม หญ้าก็กินแต่กินไม่ค่อยได้เยอะเหมือนทุกครั้ง ลูกเหงาแม่ก็บ่สบายใจได้กันนี่ ไปทางใดก็บ่ม่วนดอกค่ะ คิดนำ บ่เคยเป็นจั่งซี้ ปีใหม่ ตาก็สิหลับ อยากนอนก็นอนลงเลย เป็นจั่งใด มันคือบ่ส่วงติ มันจั่งใด แฮงดึงหญ้ากินก็จะบ่มีเนาะ โอ้ย ลูกสาวแม่ ค่ะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องพังปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทำคลิป มาให้แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านชมค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะติดตามดูปีใหม่เรื่อยๆ อาการของเขาค่ะ สวัสดีค่ะ